ร้อนหน่อยนะ หมูเพิ่งขึ้นจากเตา
ได้ครับไม่เป็นไร
ถ้าอยากกินก๋วยจั๊บแล้วก็ต้องนึกถึงเจ๊อ้อตลาดเช้านะครับ หมูกรอบอร่อยเครื่องในสะอาดแล้วน้ำซุปก็ยังเข้มข้นอีกต่างหากตามเฮียมาชิมอาหารเช้าหนองแคนะครับ
ครับ เส้นบะหมี่ไอ้เส้น
มีขาวมีขาว
มีขาว
มีขาวครับดูครับ
เส้นมี
เจ้า โอ้
เอาเลย
นี่หมูกรอบหมูกรอบเขาอร่อยมาก
มีไก่หมูกรอบ
อร่อยมาก อร่อยมาก ชิมครับ ครับเด้งๆครับแล้วเด้งๆเด้งๆน่ากิน
โอเค
เครื่องแบบอลังการงานสร้าง
ประมาณนี้ที่นี่ขาย40 บาท
40 บาท
นี่แบบ
หนึ่งอิ่มเลยนะถ้าพิเศษพิเศษก็
ธรรมดา จุก
จุกๆเลย 50 บาท
50 ครับ เดี๋ยวครับ
เอาแจ็คโก
อ๋อนี่ไก่ ครับ
สวัสดี FC วันนี้เรา อาหารเช้าของวัยรุ่นเจ้าศูนย์ของเรา
เริ่มเข้าสู่
หนองแคตลาดสดหนองแคเรา ร้านก๋วยจั๊บ
ชื่อร้านเจ๊อะไร
เจ๊อ้อเจ๊อ้อเจ๊อ้ออร่อย กินกันบ่อยมากกินกันทุกวันทุกวัน คลิปที่แล้วเราก็มารีวิวไปแล้วรอบนึงแต่เป็นคลิปสั้นๆเราอยากให้ดูแบบ คลิปใหญ่ๆเต็มๆบรรยากาศร้านเขาเนี่ย
บรรยากาศ ใช่ตลาดเช้า
เส้นหมี่
แต่เราก็ไม่เช้านะเราก็ตื่นกันสายเหมือนกันนะ
วันนี้สาย ถ้ามาเช้าร้านเขาคนเยอะมากเลย
อืม อืม
ไงยังไง
เรากินประจำอยู่แล้ว
ใช่รสชาตินี้คุ้นเคยมาก
เครื่องในเยอะมากเลย
แล้วก็มาอยากมารีวิวให้
ตลาด
ตลาดด้วยอะไรด้วยให้ร้าน เจ๊อ้อด้วย
แบบคึกคืนนะ
เช้าเช้า ตื่นมาเช้ามา ร้อนๆก๋วยจั๊บ มีกับข้าวหลายอย่างนะตลาดเนี่ยไม่แพงนะมีหลายเจ้าเลย
มีข้าวเหนียวห่อใบตองด้วยมีหลายอย่าง
ทีเด็ด ก็นั่นแหละมาจับจ่ายใช้สอยกันที่ตลาดเนี่ย หยุดทุกวันพุธ นะ
เหรอ
หยุดทุกวันพุธเขาจะหยุดทุกวันพุธแล้วก็วันที่ถูกหวยเขาจะหยุดป่ะถ้าไม่ได้ถูกหวยไม่หยุด
ถามว่า
หยอกนะครับหยอกหยอกหยอก โอเคนะขอกินก่อนนะครับ
อืม
เจอกัน
เดี๋ยวไงเราจะไปนั่งเล่นอยู่หน้าร้านแกอยู่แล้ว ดับเผ็ดครับ
กลับไปครับ
อันนี้คืออะไร
คาเฟ่
56ครับ56
นมสดแท้ๆจาก ฟาร์มโคนม
ฟาร์ม
อันนี้ครับผมปีโป้ไอ้นมแดงปีโป้ปั่น แบบนี้
นมชมพูปีโป้ปั่น ของอร่อยที่นี่ทีเด็ด
ดับเผ็ดเมื่อกี้เผ็ดมากเลย
เพราะว่านมที่นี่เขามาจากมวกเหล็ก
ใช่
นมเขาสั่ง
นมสดๆเลยนมสดเลยวันต่อวันนมวันต่อวันนะนมสดๆเลย
ทุกวันเนาะ สดนมวัว แล้วก็คันนี้ ก็เลยมาปั่นเป็นน้ำแดง
ใส่เชลบอยใส่น้ำแดง
ผมอยากกินลาเต้แบบ เย็นนะครับ ชินจังเพราะว่าร้าน
ของเล่น BUS ร้านของเล่น BUS
เพราะว่าที่ร้านมีแต่ตัวการ์ตูนชินจังก็เลยกลายเป็นร้านชินจังไปซะแล้ว นะครับ นี่ก็มาตลาดเช้ากันเนาะเฮียนะ
ใช่ครับผม โอ้โหเข้มเลย
แต่นี่คือเมนูของฉัน เมนูของผมเอง ได้แล้ว อันนี้คือลาเต้ที่ทำจากนมสด
แล้วเป็นกาแฟกับนม
แล้วก็กาแฟก็สดนมก็สดเดี๋ยวมาแต่ผมไม่ใส่น้ำตาลเลยนะผมกินแบบ
เพราะจริงๆลาเต้เขาไม่ใส่น้ำตาลนะเขาคือนมกับกาแฟสองอย่างนะ
ใช่ ปึ๊บมันก็จะมีแบบว่าเป็น2 layer แบบนี้
จะไม่สวยๆเอาไว้ถ่ายรูปอัปโหลด <laughs> ดาดา
ใช่ สวย เรา
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยทำเยี่ยมเลย
เยี่ยม นี่แหละ
เป็นไงเป็นไงเฮียไก่ชิมดิ
เดี๋ยวขอก่อนเดี๋ยวขอคนผมคนเลยดีกว่าผมเป็นคนกินชอบกินกาแฟขมๆ
นมดีนะนมดี
ถูกใจ ถูกใจ
นมดีนมดีกาแฟก็ดี
อย่างเงี้ยมันจะพาให้เราอยู่ถึงเที่ยงเลยนะ เพราะว่านมอ่ะเขามีแคลอรี่ด้วย
มีแคลอรี่มีโปรตีนมีอะไรหลายๆอย่าง
มีโปรตีน เราอยู่ได้ถึงเที่ยงเลยนะ
โอ้ให้พลังงานสูงเนี่ยทั้งกาแฟพลังงานกาแฟให้พลังงานนะ
ใช่ ชอบ กินกาแฟดี
หอมหอมหอมกาแฟหอมนม
ใช่ครับพอดีเลย
เพราะใช้นมสด
ถ้าเราไปอย่างผมไม่ชอบใส่น้ำตาลเพราะเดี๋ยวจะเสียรสกาแฟ
ใช่เพราะนมสดเพราะมันมีรสหวานของเบาๆของเขาอยู่แล้ว
นะ ก็ยิ่งเบาๆเบาๆนิด
ใช่ใช่ใช่ อร่อยเลยถือว่า
ๆเยี่ยม มากินได้ทุกวันนะครับ กินนมตอนเช้า
56 คาเฟ่
นะครับ56คาเฟ่ ขี่มาเลยตลาดเช้า มาสุดเลย
ติดกันนี่เลย ห้องสมุด
ติดกับห้องสมุดก่อนถึงห้องสมุดเจอเลย
และด้านหลังจะเป็นร้านก๋วยจั๊บเจ๊อ้อนะ
ข้างหลังเป็นร้านก๋วยจั๊บ นั่นแหละครับ
ปลา
อิ่ม
อิ่มแน่นอน
ก๋วยจั๊บหนึ่งกาแฟหนึ่ง
โอ้โห ทำงานจะไปทำงานสบาย
โอ้ยปั่น
เฮ้ยมีปั่นด้วย
โอ้ยของใครไม่รู้ขอยืมถ่ายก่อน
ไอ้ลูกค้าขอลูกค้าสั่งตอนนี้ถ่ายก่อนเลย
เดี๋ยวพี่คุณลูกค้าเดี๋ยวผมขอยืมถ่ายก่อน เป็นไงเป็นไง
ไงเป็นไงเป็นไงฮะโอ้โหเฮ้ยปั่นน่ากินอะคาราเมลวะเนี่ย
เฮ้ย เขามีวิปครีมด้วยเหรอวะ
คาราเมล ไปไอ
คาราเมล
คาราเมลมัคคีโต้
ใช่ไหม
นี่
ลาเต้ปั่น
อ้าว
คาราเมลลาเต้
คาราเมลลาเต้ปั่นเพิ่มวิปครีม
เพิ่มวิป
เพิ่มวิปด้วยเป็นไงโอ้โห
เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวคืนพี่ก่อนพี่ไม่ได้รับประทานสักที
น่ากิน ส่งให้พี่เลยพี่เขามาสั่งไว้อะเรื่อง
ตัว นะครับ
พี่เขามาสั่งไว้
เอาครับได้ทูได้ทู
ได้ทู
อ๋อมีบริการได้ทูด้วย
นี่มาจอด โทรสั่งแล้วมารับได้เลย
สั่งแล้วมารับ
นี
ไม่ต้องร่อ
ไม่ต้องรอ ได้ทูบริการได้ทู
โอ้
ลูกค้าประจำก็จะรู้กัน
โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาร้านนี้โทรสั่งปุ๊บมารับปั๊บเลย
อ่ะฮะ
โอเคครับวันนี้ก็เบาๆกับตลาดเช้าของเรากัน
โอเค แบบชิวๆสบายๆ
สบายอากาศดีนะมีลมวันนี้อากาศไม่ร้อน
โอเคครับ
ถ้าเราตื่นเช้าวันนี้น่าจะดีกว่านี้
<laughs> โอเค
โอเคครับ
ไป
เจอกันครับ